เฮ้ย <laughs> ปิมพ่นน้ำลายอะไรอ่ะฮะ ฮะ พ่นอะไรลูก ฮะ น้องทำอะไรอ่ะ ชี่ <laughs> เฮ้ <laughs> อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> อะไร ฮะทำอะไรอ่ะ ฮะ เฮ้ย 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 เอ๊ะ หืม <laughs> เม้มปากอะไรอ่ะว้าย ว้าย ชี่ อู้ หืม อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย